ในวันนี้ อาตมาได้มายืน อยู่ท่ามกลาง สวน ที่มีดอกไม้ ใบไม้ หลากสี มองไปแล้ว สวยงาม การที่เราเห็นดอกไม้หลากสี ก็ นึกถึงความหมายของคำว่าสังฆะ ในทางพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตั้งองค์กรสงฆ์ จาก ประชาชนในวรรณะต่างๆ ไม่ว่ากษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทร หรือจัณฑาล เมื่อเข้ามาเป็นสมณะสักยบุตรแล้ว ล้วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สิ่งสำคัญ ที่ จะ ร้อยเรียง ความหลากหลายทางชีวภาพ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นพืชหรือเป็นสัตว์ เข้าด้วยกัน อันนั้นคือการสำนึกในหน้าที่ อันจะมีกฎ กติการะเบียบ ประเพณี ใดๆ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหรือเป็นข้อปฏิบัติ เช่นพระสงฆ์ก็มีศีลเป็นข้อปฏิบัติ ประชาชนก็มีกฎหมาย ต่างๆ เป็นเครื่องร้อยรัด ให้สังคมได้อยู่กันอย่างเป็น ระเบียบเรียบร้อย ลึกลงไป จากการทำหน้าที่ ตามกฎระเบียบกติกา ก็ต้องมีจิตสำนึก หรือความรับผิดชอบ แห่งการทำหน้าที่ สถานที่ที่อาตมาได้ยืนพูดธรรมะนี้ จะเห็นพืชพันธุ์หลากหลายชนิด ตลอดถึงเห็นก้อนหินน้อยใหญ่ เห็นผืนทราย เห็นต้นไม้สูงต่ำ หรือหญ้าที่ติดดิน อยู่ในที่เดียวกันได้ สิ่งสำคัญก็คือว่า พืชทุกชนิดต่างรู้หน้าที่ ต่างทำหน้าที่ ในจุดที่ตนเอง ยืนอยู่ ต้นไม้ที่งอกงามอยู่ณจุดใด ก็เติบโตเต็มที่ไปตามวิถีของตน มีหน้าที่จะสร้าง สีใบไม้อย่างไร ก็ทำอย่างเต็มที่ในจุดที่ตนเติบโตขึ้น เมื่อเติบโตขึ้นแล้ว จะต้องทำใบไม้อย่างไร จะต้องทำใบอะไร จะต้องทำดอกสีอะไร ก็สามารถที่จะสร้างดอกไม้สีนั้นได้ตามศักยภาพหรือเต็มกำลัง ไม่ว่าเราจะนำดอกไม้สีใดไปปลูกที่ใด แต่เขาไม่เปลี่ยนสี เขาไม่เปลี่ยนสีของใบ เพราะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นั่นเอง ฉะนั้นการอยู่ร่วมกันของมนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าได้ตระหนักในหน้าที่ และทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่ โดยเรียนให้รู้ซะก่อนว่าหน้าที่ของตนคืออะไร วิถีปฏิบัติในหน้าที่นั้นเป็นอย่างไร เป้าหมายสูงสุดของหน้าที่นั้นเป็นอย่างไร และทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เราก็จะพบสังคมที่เต็มไปด้วยความเป็นระเบียบ แม้ว่าจะมีชาติพันธุ์ของมนุษย์ที่หลากหลาย แล้วก็เมื่อทำหน้าที่ดีที่สุด ผลจากการทำหน้าที่ ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่กันและกัน อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การที่ทุกคนได้รู้จักหน้าที่รู้จักความสามารถของตนเอง แล้วทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ มอบให้แก่เพื่อนร่วมโลก ก็จะก่อให้เกิดสันติภาพ บนความเคลื่อนไหวเหล่านั้น ฉะนั้นเวลาเรามายืนในสวนที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ก็เน้นถึงสามัคคีธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขาสังฆสาสามัคคี ความสามัคคีนำความสุขมาแก่หมู่คณะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่ต้นไม้ หมู่บุคคล หรือหมู่สัตว์ ถ้ามีความสามัคคี มีจิตใจที่มีเป้าหมายอันเดียวกัน แม้ต่างจิตต่างใจ แต่มีเป้าหมายที่จะสู่สิ่งเดียวกันคือความสงบร่มเย็น สิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นได้ การสนทนาธรรมเกี่ยวกับเรื่องความสามัคคีในวันนี้ ก็คงจะต้องยุติลงเพียงแค่นี้ ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชม จงดำเนินชีวิตด้วยความสมัครสมานสามัคคี เห็นคุณค่าของกันและกัน สร้างบุคคลให้เข้มแข็ง ครอบครัวเข้มแข็ง ชุมชนเข้มแข็ง ประเทศชาติและโลกมีความเข้มแข็ง อำนวยความสงบร่มเย็นแก่กันและกัน ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ตลอดไปเทอญ